ต่อไปตัวที่ห้าเมื่อกี้เราใช้เวลานานหน่อยเพราะว่าเป็นเครื่องมือที่ปองเลือกเอามาใช้ในการทำงานนี้ก็คือหนังสือก็เลยให้รายละเอียดเรื่องของการใช้หนังสือในการสร้างคุณธรรมของเด็กเนี่ยนานหน่อย บัญญัติตัวที่ห้าก็คืออยู่ร่วมกันอย่างกัลยาณมิตรซึ่งเด็กๆต้องอยู่ร่วมกันอย่างรู้เขารู้เรา ต้องอยู่ร่วมกันอย่างไม่ละเมิดคนอื่นอยู่ร่วมกันอย่างไม่เป็นอันตรายต่อตัวเองไม่เป็นอันตรายต่อคนอื่นไม่ทำลายข้าวของเสียหาย ใส่ใจความรู้สึกของคนอื่นนี่คือการอยู่ร่วมกันอย่างกัลยาณมิตรเห็นไหมครับเวลาที่เด็กๆเล่นกันก็ต้องสอนให้เล่นกันอย่างดีที่ไม่ทำให้ตัวเองเป็นอันตรายไม่ทำให้คนอื่นเป็นอันตรายไม่ทำให้ข้าวของเสียหายเด็กเล่นได้ เด็กก็จะเล่นกันอย่างมีกติกาเคารพกติกา ไม่ละเมิดไม่ทำให้คนอื่นเจ็บปวดเพราะเราไม่ทำให้คนอยู่ข้างหน้าเราเจ็บปวดเพราะเราไม่ทำให้คนอยู่ข้างหลังเราทุกข์เพราะเรานี่คือสิ่งที่ต้องสอนเด็กๆอยู่ร่วมกันอย่างดี มีความเป็นมิตรอยู่ร่วมกันอย่างกัลยาณมิตร เด็กๆก็เล่นของเขาเห็นไหมครับ